อืม
มา
ใช่
อู้ใช้สามคนเลยเหรอ เอ้ยไม่เขาเปลี่ยนนี่หว่าเออ
ไปหาแต่ว่า มาดูกันว่าอันกับพี่ใครมันจะหนากว่ากัน
ไม่ต้องบอกก็รู้
ส่วนตัวเราอ่ะ ถ้าอยู่กลางแก็บกลางแมปมาปั่นเลย
ได้เลย
ไม่ต้องกลัวไม้แรกเพราะว่าพี่จะเซตวางของเล่นเอาไว้ล่วงหน้า
หนูไม่กลัวไม้แรกอยู่แล้วพี่ แต่หนูกลัวหนูโชว์เดอเนี่ยแหละเดอเก่งมากเลย เวลาแดดที
ก็ การแดชทีก่อนชนเราต้องหันมุมไปสิ่งที่ต้องการ
ใช่ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอก แต่พอพี่เอาจับหนูไป train ตอนนั้นหนูก็เลยรู้ว่าเอ๊ะมันอย่างนี้นี่หว่า เฮ้ย หนูเกิดกลางแบบพอดีเลยพี่ หนูปั่นนะ
ใช่ปั่นเลยพี่อยู่โรงงานปั่นเลย
โอเค รับทราบ ปั่นอยู่
ใช่พี่วางของเล่นก่อนโดดไปจุกเด็ก
จุกเด็กนะ
แต่ข้อศอกเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงหน้าต่างด้านในของ
ท่านเปลี่ยน ของโรงงานปะคะ
โรงงานนะ
โอเคได้เลย
ใช่ด้านในนะฝั่งโน้นนะ
อ่า สาวน้อยบอกเหมือนฮันไล่ใช่ ตัวอะไรไวโอลิน
ใช่ ไวโอลินใช่
ไวโอลินจุกไง
โดด ยกไงอย่าหาที่แคบก็พอเวลามันดีด มันหลบยาก
ที่แคบไม่ควรเวลามันจะดีดโอเค
เออเห็นตอนที่พี่เล่นไอไวโอลินกับพวกเราไม่น่าล้มเป็นระนาดเลยนะ
ก็นั่นแหละ
ใช่ไหม
ไม่อยากจะพูดถึง
อืม
เละ
ใช่แล้วมาดูกันว่า พี่กับไวโอลินใครมันจะหนากว่ากัน
ไม่ต้องบอกก็รู้
คือตัวพี่มันไม่เหมาะช่วยไม้แรกฉะนั้นถึงให้เอานาอิบมา
นาอิบมาแล้วครับ นาอิบปั่นอยู่ครับ ปั่นช้ามาก สาวน้อยเป็นไงบ้างลูก
ก็ ถ้าเขาล้ม ถ้าเขาล้มเราไป
ได้ค่ะ
ฉะนั้น ไม่ต้องรอให้จับได้
เขาอยู่แถวไหนกันเนี่ย
เอาเป็นว่าล้มเมื่อไหร่เราค่อยไป
หนูว่าไม่ต้องรู้ละ หนูอยู่ใกล้ๆหนูเมื่อกี้
ใช่ อืม สิ่งที่อันดับแรกเราควรทำคือเสร็จแล้วหา item ไว้เลย
ได้เลยพี่ ก็อยากหาอยู่แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะ
คือยังไงก็พี่มัน เหลือสองอยู่แล้วแหละ
หนูจะหา item รอ
ไวโอลิน
หนูเปิดกล่องอยู่นะ
กลางแมปนะด้านหลัง
นี่
เดี๋ยวพี่จะวางของเล่นเอาไว้ให้พังก็ช้างแมป
มา พี่นะสาวน้อยมาสิงหนูอะหนูใช้ปลอกแขนหนีนะ
เออ ใช่ปลอกแขนโน่นไปโรงงานโน่นของเล่นวางตรงหน้าต่างเอาไว้แล้ว
ได้
แล้วก็ตัวโดดก็วางไว้เรียบร้อย เอาให้เต็มที่น้องนี่คือการซับนะ
เต็มที่
ไอ้โดดได้นะ โดดมาทางนี้นะอันนี้โดดมาทางนี้จุกเด็กนะที่พี่สอนเราเมื่อวานนะพี่จะวางไว้
ได้พี่แต่
เข้าใจนะหนู
เข้าใจค่ะแต่ตอนนี้หนูแบบเขาไปไหนแล้ววะเขาตามอยู่ใช่ไหมตามอยู่ไหม ตามอยู่แหละ
ตามอยู่ใช่
อะ
แต่เออ
แล้วเขาวนกลับเขาไปในโรงงานทำไมเอาเขามาแหละ หนูงงเขาเมื่อกี้
ก็มาเลยแดนมาทางนี้
โอ้ย สาวน้อยล่วง
เออมามาหาพี่มามาหาพี่
เออ มาละ หนูจะบอกว่าหนูมาหานักเขียนนิยายพอดีเขาอยู่ใกล้
เออแต่ปั้นก่อน
ได้
พี่ได้ข้อสอบแมว
โอเคตรงไหนอะพี่
เนี่ยก็ที่สอนเราเมื่อวานวางของเล่นตรงไหนก็ช่างมัน
โอเคสาวน้อยล่วง จะไปทันไหมเนี่ยข้อสอบแมวไม่มี
มาเลยมาเลยมาเลย
วิ่งอยู่พี่ โอ้ยเห็นแล้วมาร์กหนู
เออมาร์คช่างมัน
มาร์กเย่ มาก
มาร์คช่างมันแต่เราต้องรีบ
ให้หนูไปเอาข้อสอบแมวก่อนเข้าไหมพี่หรือไม่ต้อง
เออให้ไปเลยมีไว้แล้วแดนเข้าไป
เอ้ย ยังไม่ได้หยิบข้อสอบแมวเลย
ไม่ต้องแล้ว
ไป
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยล้อมนี่ล้อมนี่
มาแล้วพี่หนูวิ่งแล้วเนี่ย ยังมีสิ่งที่เรียกว่าท้ายอยู่อีก 13 วิ
อ๋อ เอาไว้ได้เอาไว้
ยังมีสิ่งที่เรียกว่าท้ายอยู่อะ
เอา
โอ้ย
เออช่างมันช่างมันของมันโดดแล้วมันโดดแล้ว โอ้ย
เออ ไปโลด โอ้มันพังแล้วนะ
ครับ
มันพังของเล่นพี่ละ จับหนูนั่งด้วย
เออใช่ เออช่างมันเดี๋ยวโยนของเล่นให้
ได้ ของไม่มีติดมือเลยอะพี่ตอนเนี้ยสภาพ
แต่ว่า เออเดี๋ยวแป๊บนึง ใครจะช่วยวะ
ไม่รู้อะพี่แต่เขาวางปี๊บปี๊บอะ
แต่พี่ต้องปัด เรามาหาพี่แล้วกันเพราะว่า
พี่หนูก็อยากไปนะแต่ว่า
มาดูกันว่า เออ
หนูติดอยู่บนเก้าอี้
เออช่างมัน
เหมือนนักเขียนนิยายจะมาช่วยค่ะ
มาร์คไว้โอ้ย
ใช่ปะ
เออนักเขียนนิยายแต่ว่าเครื่องทันแล้วเครื่องทันเครื่องทัน
โอเค เธอจ๋าเธอช่วยเราหน่อยได้ป่ะ เมื่อกี้หนูเห็นเขาอะไรแบบๆยิงเหรอ โอเค
ทันทันแล้วเครื่องไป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 
ไปอยู่พี่ไปอยู่
อยู่ไหน
เออ
สุดทันไม่เป็นไรไปต่อ
สุดชันหนูวิ่งอยู่พี่
แต่อย่าอยู่ไกลอย่าอยู่ไกลมากอย่าอยู่ไกลมากเอาแค่แถวนั้นพอ
ไม่ได้อยากอยู่ไกลว่ะ
มาลงใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่จะวางของเล่นไว้ก่อนมาดูกันว่าใครจะหนักกว่ากัน
ได้เลยเขาอยู่ข้างบ้านเล็กนะเก้าอี้ข้างบ้านเล็กค่ะเขามาเขียนนิยายสลับเป็น
เอาแล้ว
tele ค่ะ tele ไปแล้ว tele ไปหานักเขียนนิยาย
ดูไว้นี่คือ
เช็คเป็น
ใครหนากว่ากันแค่นั้น
เออ
เอานะ
อ่ะพี่
ไป
เสร็จแล้วเราไป
ไปอะไรอ่ะ เปิดประตูดิ
ไป
อ่ะเรา item
โอเคพี่
ให้ไปเราไป ไอ้หนา เราไปเราไปเราไป โทษทีพี่กดพลาดนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรเลยพี่
มันไม่มีใครไปแล้วฉะนั้นมันไม่
นี่คือเราวกกลับไหม
วกมาได้แต่ว่า
เอาเขา
หนูจ้างมา ออกไป
ไปกันหมดแล้วอะ
ออกไปคือออกแต่มันเป็นการแก้เกมอันนี้คือดูว่าเขา ถ้าเขาเทเลพลาดปุ๊บจบเลย
ใช่
พี่ดึงเราได้
อุ้ย tier C ด้วยนะเนี่ย tier C